มนุษย์มีความแบบ พวกที่มั่วนี่ไม่ใช่เจนซีก็มีนะผมเชื่อครับใช่ครับ
ไม่มีโอ้คนคนแล้วแบบพวกแบบนักทงนักโทษหลุดกันมาเต็มเลยพี่
ใช่ใช่
โอ้โหอันนั้นก็เกินเกินไป อย่าอย่าให้เกิดเกิดอย่างนี้บ้านเราเลยไม่ไหว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาแต่หลายคนแบบเห็นแล้วแบบอยากจะนู่นใจเย็นๆแต่บางครั้งเอาตรงๆนะบางครั้งเราก็
ไม่ดี อืม
แอบมีคิดนะ สักทีไหม <laughs> ถ้าแบบบ้านเมืองแบบนักการเมือง
อืม ไม่ได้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 เราต้องคิดว่าเหยียบยกไปเลย
แต่มันไม่ได้แต่มันไม่ได้จริงๆแค่ได้แต่คิดแต่ยังสงสัย
แท็กมีคนถามว่าเคยพี่ได้คุยกับรบพิเศษไหมครับ
ผมคุยกับทุกรบอะครับ
เออ
อยากคุยกับคนไหนไอ้ที่เราไปข้างบนน่ะนั่นก็คือหน่วยนะพี่เกลือ
นั่นรบพิเศษใช่ไหม
ที่ผมยาวๆที่อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออที่พวกนั้นคือพิเศษหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
ที่เห็น เลงที่เห็นวอที่เห็นใส่ผมยาวๆไม่ได้ตัดน่ะ
อ่าอ่า
ใช่หมดเลยใช่หมดเลย
นั่นหน่วยพิเศษนั่นหน่วยพิเศษ
แล้วเป็นคนที่อยู่สามวันแล้วก็ลงไปสามวันนี้ไม่หลับไม่นอนนะพี่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะดูตรงนั้น
อ๋อเฝ้า เฝ้า
เฝ้าเฝ้าเลยไอ้คนเลงก็เลงไปไอ้คนเฝ้าก็เฝ้าไป
เออ
สามวันผัดเปลี่ยนสามวันผัดเปลี่ยน
อืมแล้วก็ลงมา
ใช่
เออ
นั่นแหละ มัน เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปอีกไม่ต้องห่วงพี่เกลือ
พี่ได้ไปสัมภาษณ์คนที่ตะโกนกูลูกหลานพระนเรศวรไหมอันนั้นคุณลุงป่ะครับใช่ไหมคุณลุงที่ตะโกนกูลูกหลานพระนเรศ อ๋อ พี่ที่อยู่ในคลิปอ่ะที่ว่าก็มึงเข้ามาเลยกูลูกหลานพระนเรศวรแล้วยิงปืน
อืม
ยิงยิง
อ๋ออันนั้นอันนั้นต้องบังเกอร์อันนั้นไม่ใช่
อยู่ในบังเกอร์ ไม่อันนั้นมันคลิปซ้อมรบมั้ง
ผมไม่แน่ใจ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สงครามนะอันนั้น
นี่นี่ไอ้นี่มีคนมา รถถังจิตเมืองนนท์ มาบอกผมว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ต่อยกันไหม
เฮ้ยมีคนท้า
ผมถามหน่อยคุณรถถัง
ดึงขึ้นจอดิดึงขึ้นจอดิ
ไม่เอาคนเนี้ยไม่ต้องมาคุยกับผมไปเลี้ยงลูกก่อน
อ๋อคลิปจริงอ๋อเหรอ
ไปเลี้ยงลูกก่อนรถถังรถ ถังไปเลี้ยงลูกก่อนลูก
รถถังได้นอนบ้างไหม
รถถังตาค้ำไหมตาค้ำไหมลูกไอ้ไอ้หนูไอ้หนูตาค้ำไหมลูก
ทำไหมเออ
สามชั่วโมงตื่นสามชั่วโมงตื่นไอ้หนูลูก
เออ
รถถังตอนนี้มาเลยตอนนี้ไม่ใช่รถถังนะตอนนี้เป็นรถอะไร
บอกเลย นักมวยเลี้ยงลูกอ่ะต่อให้เก่งแค่ไหนก็ล่วงได้กูผ่านมาแล้ว
รถ รถของเล่นรถของเล่นตอนนี้รถถังเป็นรถของเล่น อ่ารถถังรถถังไปเลี้ยงลูกก่อนชงนมเป็นไหมลูกไอ้หนูชงนมเวลาชงเสร็จมันต้องหยอดด้วยนะหนูอุณหภูมินะลูก
เออ
ไอ้ลูกหยอดอุณหภูมิเสร็จลูกกินด้วยลูกแล้วเวลาแล้วเวลาเช็ดผ้าองค์ผ้าอ้อมสอดดีๆนะลูก
อ่า อ่า
ดีนะลูก ฟักทองลูกไอ้หนูฟักทองยังไอ้หนูฟักทองหรือว่าเอ่อ
เออ ข้าวข้าวข้าวตุ๋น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 
ผม เอาตุ่นหรือหรือเออผักขมไอ้หนูดูดีๆลูก
เออเออ
รถถังแหม
เออ
แรงไม่เลี้ยงลูกไอ้หนูเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่ไอ้พวกเตะบงเตะบอลอย่าเพิ่งเตะเลี้ยงลูกก่อนลูกเลี้ยงลูกก่อน
เออ โอ้ยลูกอ่อนกูไม่มีเวลาเตะหรอกบอลน่ะ
โอ้โหนี่
ไหนพี่เถียงอ่ะพี่เถียงก็ตะบักน้ำอ่ะ
รถถังรถถัง รถถังสามสามคนสามคน เออรถรถถังสนุกสนุกสามคนที่เลี้ยงไว้ดูแลเขาดีอย่างนั้นแน่รถ
นั่นแน่
ปากเก่งเหลือเกิน อยากให้บอกไหมว่าเตะบอลเสร็จแล้วไปไหนรถถังเอ้ยไอ้หนู
เฮ้ยอยากคุยอ่ะส่งดึงขึ้นมาดิสัมภาษณ์ดิรถถัง
อะไรนะรถถังรถถังจิตเมืองนนท์เหรอ
เออดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาดิ
ไอ้รถถัง
ท่านผู้มีเกียรติครับแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ครับรถถังจิตเมืองนนท์ครับ
แต่แต่ยังไม่มาคงยังไม่มาคงเลี้ยงลูกอยู่พี่
เฮ้ยติดเลี้ยงลูกป่ะเนี่ยพี่เกิดมาขอบคุณครับตัวเนี้ย
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกปล่อยปล่อยเขาเลี้ยงลูกเถอะพี่ ปล่อยเขาเลี้ยงลูกไป
อ๋อ
ปล่อยเขาเลี้ยงลูกไป
บอกเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังว่าชนจอหน่อยนะรถถังนะ
เออเออ มามาขึ้นมารถถังจิตเมืองนนท์ขึ้นมามึง
เห็นมาเห็นมา
ขึ้นมา มึงจะเล่นให้เคยกลัวอะไรก็ขึ้นมาขอขอขอขึ้นอุ่นล่อให้ยับเลยรถถังจิต
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรถถังมาชนจอเว้ย
มารถถัง
รถถังบุกถิ่นเสือกบริสุทธิ์ว่ะเฮ้ย
ผมขอขึ้นมารถถัง ล่อแม่งยับเลยออกยอมมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
มาอย่างมาอย่างมาอย่าง
แต่รถถังมันน่ารักนะ
รถถังอายังรถถังอายัง
รถถังมันน่ารัก อ้าว ไปแล้ว เดี๋ยวรอพี่เกลือก่อนไม่ถัง ถังต้องไลฟ์เว้ยเพื่อน
ฮะ
มึงต้องไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวกูจะได้ขึ้นกับมึง
อ้าวกูจะไลฟ์ทำไมอ่ะมึงป๊อตอะไร
โอ้ ถังถังเก็บแรงไว้ไว้ไว้เลี้ยงลูกลูก
อยากดังหักเหรอ
หักหักกว่านี้ก็โดนมาแล้วถัง
อันนั้นแค่ sample แล้วมึงโดนกู
อ๋อแค่เพื่อน มันต้องต้องให้ ไม่ต้องให้ถังไลฟ์สดก่อน
อ๋อเออถังไลฟ์ขึ้นมาถังไลฟ์ขึ้นมา
เพราะว่า ไม่ ถังต้องต้องไลฟ์สดก่อนไม่งั้นขึ้นไม่ได้
ถังไลฟ์แล้วเดี๋ยวชนจอนะครับถัง
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้หน้าหน้าซิดอยู่หน้าซิดอยู่
อะไรพอพูดเรื่องเลี้ยงลูกก็หน้าซีดเหรอเฮ้ยเสียชื่อรถถังจิตเมืองนนท์นะ
ซิดหน้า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 ซิดเลยไม่เอาอะไรแล้ว
ถังอ่ะ
หน้าซิดแล้วถังไม่เอา
เอ้ย
แต่ถังมัน ลองลองไปคุยกับมันพี่พี่เคยลองไปคุยกับมันนะมันเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะ
จริงเหรอ
มันเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลย
กูกูสงสัยหลายเรื่องเลยกูสงสัยหลายเรื่องเลย
ว่าเรื่องไหน
เขาบอกนักมวยกลัวเมียจริงเปล่าวะ
จริง ไม่แต่ว่าเป็นนักมวยเลยพี่เกลือพวกเราก็กลัว พวกเราก็กลัวอะไรคนบอกว่าไม่กลัวเอาเกรงใจก็ได้อะ
อ่า
คือที่เกรงใจคือแบบว่าเดี๋ยวเช้ามาไม่ไม่มีใครหาข้าวหาน้ำเรากินไงพี่พี่เข้าใจผมว่า
นี่นี่ นี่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 ถุย
เออ พี่โถ ผมบอกแค่นี้ผมไม่ได้กลัว
ฮะ
เออนี่ดูด้วยนี่ผ้าพันคอหน่วยรบพิเศษ
ฮะ เกรงใจว่ามันคอด้วยเกรงใจว่าคอด้วย
เกรงใจผ้าพันคอด้วยปักธงชัยนะเว้ยแต่คน เออพี่ๆทหารหลายคนทหารพันกลัวเมียทุกคน
ไหนอะรถถังอยู่ไหนอะรถถังอยู่ไหนอะ
มันไปนอนให้มันไปนอน ให้มันไปนอน
อ๋อเหรอ
ให้มันไปนอน
เขาไลฟ์ป่ะเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
กดไลค์ดิรถอันนั้นนะ
มาแล้วเกลือมาแล้วรถถังจิตเมืองนนท์
รถถังจิตเมืองนนท์นะทุกค
ตะกุกี้ตะกิ้งกัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้ำปลาครับ
เฮ้ยไม่ใช่
โทษนะฮะคุณคุณจะถ่ายหนังเมืองนอกเหรอข้างหลังคุณเป็น green screen เนี่ยคือยังไง
อ๋อใช่ใช่ผมต้องซ้อมไว้ตลอดครับ
อ๋อครับเป็นพระเอกฮอลลีวูดเหรอฮะ
ตากไว้นี่กันฝน
คุณพ่อมือใหม่
โอ้
เฮ้ยรถถังคุณเพิ่งมีลูกเหรอ
ผมเนี่ยได้ประมาณเดือนกว่าๆ
โอ้โหกำลังตื่นเลยกูบอกให้
อ๋อมีหน้าล่ะมีเวลา
เดือนทำไมผมต้องพักผ่อน
อะไรนะ
ผมไม่ใช่คุณ ใช้
พักผ่อน
นี่
หน้าที่แม่ไปให้แม่มันทำ
พักผ่อนคือพักผ่อนตอนนี้ตื่นตีสาม
ไม่ผมระดับนี้แล้วระดับนี้แล้วคุณแท็ก
เย็น
เออ
คุณมองผมโบไง
นะไง
คุณมองผมโบไง
แน่จริงตะโกนมาไม่กลัวหรอกเว้ยเมีย
เนี่ย
เมีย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 เสียงเสียงเมียเมีย
เขาเรียกว่า อย่างเชิงก่อนดูนี่ว่ามีอะไรสวยก็ได้
ยังเชิงอ่ะแน่นอนนักมวยมันต้องเชิงก่อนรถถังพูดถูกนักมวยมันต้องเชิงก่อน
เอาต้องเจอ ลีลาเออมันมันต้องเรียก
นักซ้อมมวยมันก็ต้องรู้ดิ
จังหวะสะกิดคู่ต่อสู้
อ่า
ใช่
เออหลอก
เออ
รู้ว่าไม่มีอะไรสวนก็เต็มที่แล้ว
ล่อ
อ่า
ไอ้ฟาด
นี่
นี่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 
อ่าก็ต้องละ
เก่ง
นี่นี่นี่
อันเนี้ย ปากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กลัวเมียทุกคน กลัวเมียทุก
กู
เฮ้ย
กูกูกลัวจังเลยว่าไลฟ์ๆอยู่เดี๋ยวกูได้เห็นบาทารูปพัก
ไอ้สอง ไอ้เดินสะดวกเหรอ
ไม่ได้สะดวกเลย
สบายดีนะครับพี่พี่สบายดีนะครับ
นี่
สบายดีครับเป็นไงบ้างเลี้ยงลูกหนักไหม
เลี้ยงยากไหม
อ๋อไอ้ตัวเล็กมันกินและนอนครับปลุกปลุกเขาปลุกเขามากิน
ก็ ทุกสามชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกชายลูกสาวครับ
ลูกชายครับลูกชาย
เอ้ยชื่ออะไรชื่ออะไร
สลาตันครับ
สลาตันนักฟุตบอล
อ๋อตอนแรกจะบอกเฮ้ยสลาตันหรือเปล่าสลาตัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่สลาดินั่นกูสลาจะไปแย่งเขาทำไมอ่ะ
เออ
นักฟุตบอล
เดี๋ยวโทษนะคุณเป็นนักมวยที่ตั้งชื่อลูกเป็นนักฟุตบอลเหรอ
ก็มันผมก็ผมอะดั้งเดิมก่อนต่อยมวยผมชอบเตะบอลผมผมเป็นนักบอล
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โหเตะบอลเก่งรถถังเตะบอลเก่ง
ไม่ไม่ไม่เอ้ยอย่าพูดเฮ้ย
เตะบอลเก่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เตะบอลเก่งโหคือแบบเท้าซ้ายเท้าขวาเขาได้หมดเท้าซ้าย
เฮ้ย
อื
เขาได้ฝ่าเราวิ่งเร็วมาก
ม
ไอ้จ้าเฮ้ย
วิ่งเร็ววิ่งเร็วอันนี้ต้องยอมเขาอันนี้เราต้องยอมเขาในอย่างนี้เขาเป็นคนเล่นบอลเก่งทักษะดี
นี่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 
ขอบคุณมากครับ
อยากให้ลูกต่อยมวยไหมอยากให้ลูกต่อยมวยไหม
ผมแล้วแต่เขาครับเพราะว่าผมไม่อยากบังคับไม่แล้วไม่อยากให้เขาเจ็บตัวมันผม
อืมอ้าวแต่เขาก็ประสบคุณก็ประสบความสำเร็จนะคุณก็ได้
อืม
มันมันก็พี่พี่เกลือก็มันกว่าจะมาถึงทุกวันนี้มันก็โอ้ พลิกแผ่นดิน
เนี่ย
มันต้องแลกกัน
อ่า
ได้แลกแลกเยอะมากแลกเยอะด้วยกูแลก
แลกเยอะมาก
แลกซะเยอะเลย
แลก แลก
ไม่เออกว่าจะมาเป็นรถถังมันต้องมันต้องแลกอะไรบ้างอ่ะ
ทุกคนรู้จักผมตอนที่ผมมีชื่อแล้วไงแต่วันแรกๆที่ผมก้าวผมโอ้เจอทุกอย่างผมต้องแบบ ล้มลุกคลุกคลานประมาณพันกว่ารอบอะ
โอ
พี่เกลือพี่เกลื้อลองเอารถถังไปสัมภาษณ์อันนี้ชีวิตแม่งมันมัน
เฮ้ย
ชีวิตมัน
รถคุณคุณคุณเคยโดนเขาน็อกไหม
เคยครั้งหนึ่งช่องเจ็ดครับ
คุณก็เคยโดนน็อกใช่ไหม
โดนน็อกเคยมวยโดนน็อกอีกแล้วครับ
ไม่ผมเห็นคุณแบบต่อยแบบไอ้ต่อยกูดิไม่กลัวเลยปังปังปังไม่
ตอนนี้ไงตอนนี้ไงแต่เมื่อก่อนเมื่อผมโดนประมาณสัก สิบปีที่แล้วมั้ง
อืม
เหรอ
ครับผม
ความรู้สึกนักมวยโดนน็อกมันเป็นไงเล่าเล่า moment ให้ฟังหน่อยอย่าง
อ๋อมันไม่รู้สึกอะไรนะพี่นะมันก็หลับไปเลยนะพี่
ไม่รู้เลยเหรอป๊อกล่วง
มันก็ไปรู้อีกทีว่ากูโดนอะไรวะ อ่าอ่า
นี้
อ่าเคยเคยมีครั้งหนึ่งโดนโดนโดนล็อกคอโดนล็อกคอ หลับไปเลยตายไปเลย
เฮ้ย
จริง
คือรู้ว่าโดนล็อกงี้
ๆใช่ครับ
ความทรงจำสุดท้ายคืออย่างงี้งี้แล้ววุบเลย
ใช่ก็คือพอโดนล็อกเนี่ยผมต้อง tap ใช่ไหมมันเป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ
อ่าอ่า
อืม
ผมต้อง tap แต่ผมผมปฏิญาณตนไว้ตั้งแต่สัมภาษณ์ทุกสื่อบอกว่าถ้าเขาจะเอาผมน็อกให้ผมหลับไปเลย
อืม
ผมจะไม่ยอมแท็บ
แล้วก็หลับ ไม่แทบไม่แทบกูสู้กูสู้
ใช่ มันก็ล่อแม่งหลับเลยกันเนี่ย
เอาไปเกลือวันเดอร์เอาไปเกลือวันเดอร์สนุก
ไม่แล้วแล้วตื่นก็อีกทีเป็นไงตื่นมาที่ไหนอ่ะ
ก็ด่ากรรมการอยู่พักไงผมกำลังแก้อยู่เลยกรรมการบอกผมหลับไปแล้วห้าวิไปแล้ว
อ๋อคือคือตื่นมาพยายามแก้ต่อ
ใช่ผมผมมันจำวัน ไม่รู้ดิว่าคนตายเพราะอะไรพอโดนล็อกคอเนี่ยมันเหมือนลมหายใจหมดใช่ไหมมันก็เหมือนตายไหมพี่
อืมอืม
เออ
ผมจำแค่อดีตก็คือดึงมือเขาไว้ช็อตนั้นแหละแล้วก็ไม่รู้เรื่องอีกเลย
อ
แล้วพือรู้สึกตัวทีก็พยายามจะดึงต่อ
ม
ไม่ใช่ดึงต่อดิกรรมการอุ้มอยู่ผมก็บอกเฮ้ยผมกำลังแก้อยู่จับผมทำไม
เนี่ย อ๋อ
เถียงกรรมการอยู่ว่ากรรมการว่าอยู่หลับแล้วอยู่หลับแล้ว
โอ้โห
โหดโหดรถถังแม่งโหด
นิดหน่อยนะ
นี่ไม่เคยมีคน
แล้ววันนี้
เออเออไม่เคยรู้เลยว่าจังหวะน็อกนะมันเป็นมันเป็นความรู้สึก
ย้ายเล่าอะแท็ก
พี่เกลือลองโดนน่ะ
เนี่ยมีคนบอกว่าอยากเห็นพี่แท็กต่อยกับรถถังได้ไหมได้ไหม
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยพี่อย่าเลย
โอ้ย เจ็บแล้วมันคุยโทรศัพท์เหอะ
พี่ เอาอย่างนี้พี่มันเหมือนพีระมิดพี่
เออ เออ
มันเหมือนพีระมิดพี่
นี่นี่ยังไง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 
มันเหมือนพีระมิด อย่า
ปี
แล้วไป
มันพีระมิด
ไม่ไงปีไม่
เอาเอาเอาไปขังเอาไปขังอีสามคนนั้นเหรอ
ผมอะ หยอก จังเย็ด เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไมคุณดูมีประสบการณ์ร่วมกันว่าคุณเล่าประสบการณ์นี้ให้ผมฟัง
อะไร
เอาผม
หน่อยดิ
ไม่มีไม่มี
ผมไม่มีประสบการณ์ร่วมกันผมไม่มีแต่คนบ้าอะไรมักแฉประสบการณ์ตัวเอง
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ไม่เพราะคุณดู
รักรถถังเสมอ
อ่าแท็กเอาจริงเปล่า
แปลกๆ
รักรถถังเสมอ
เอาจริงเปล่า
เออ
อะไร
อ่ะ
อะไร
เฮ้ยไอ้แท็กไอ้แท็กไอ้แท็กมึงมีพิรุธ
อะไร ไม่มี
มึงอะมีพิรุธ
ไม่มี
พอพอเวลาพอเวลามึงโดนจี้อะมึงไม่มีมึงไม่มีอะมึงอะมีพิรุธ
เอออย่ามีพิรุธดิเออไม่มีเนอะเอ้ย ถ้าตายอย่าตายอย่าละห้อยดิตายอย่าละห้อยไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ห้อยจ้องคู่ต่อสู้จ้องเลย นี่นี่โยกโยกงี้โยกโยก
ตอนเนี้ย ต้องต้องครอบครัวที่บ้านก่อนเนอะ
โยกเลย
เออ
อยากรู้
เบื่อเบื่อว่ะคนกลัวเมียคุยกัน
ไม่อยากรู้ว่า
มี มีมองข้างหลังมีมองข้างหลังเอาดูดิ
อ้าว
เอามีมองหลัง
ไอ้อ้าว นักมวยมันต้องเชิงเข้าใจป่ะเชิง
ไอ้เหี้ยหลุดหลุดหลุด
เชิงเชิงต้องมีเชิงต้องมีเชิง
หลุดก็เสียเนี่ยหลุดเลยอะ
ต้องมีเชิง
จะจะหามากถ้าดูจอยแท็กอยู่แล้วมีตีนปริศนาลอยเข้าก้านคอแล้วมันก็พับเลยแล้วก็เพิ่งคุยกันเรื่องโดนน็อกอยู่อ๋อกูเข้าใจแล้วความรู้สึกนี้นี่เอง
ต้องมีเชิง เป็นยังไงนี่มาแล้วเปิดม่านนี่นี่เปิดม่านนี่เชิงนี่นี่มาแล้วนี่
เฮ้ยจริงอ่ะ
นี่ นี่
มีแย้มมีแย้ม
เฮ้ยเปิดมาเนี้ย
มีแย้ม
นี่ ยี่แยมนี่มีแยมเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนที่หยดนี่ที่หยด นี่
อยากฟังไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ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 ้ยเอาเลย
อยากอยากอยากฟังไหมครับอยากฟังไหมครับ add ไลน์มาผมจะเล่าให้หมดเปลือก
เออ
โอ้ยอย่าพูดนิ่มดิอย่าพูดนิ่มสิ
ไม่ พี่พี่แอดยังไม่เท่ากับคนที่เอาเชือกมารัดคอยแท็กเมื่อกี้แอดเลยถังเลย
อะไร เฮ้ย มึงก็พูดไป
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ง่วงนอนแล้วเหรอ
ไม่มีนี่ที่ผมเห็นนะ
ง่วงแล้วเหรอ
ไม่มี
ที่ผมเห็นนะ
แท็ก แท็กรถถังเขาบอกแท็กไม่มีแท็กไม่มี
ไม่มี ที่ที่ผมเห็นที่ผมอยู่กับแท็กนะผมที่ผมเห็นนะไม่ไม่มีไม่มี
อะไร
ไม่มี
ลูกหมูสามตัวนี่แมวแมวมาแมวมาแมวด้วย
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลย
ระฆังระฆังมา
นี่แบบนี้รัก
เว้ย
ระฆังมา
สัตว์
เอาเลยเว้ย
รักสัตว์
ระฆังมาระฆังมา
โหยแล้วแล้วมาจังหวะถูกช่วงด้วยอ่ะถูก
ระฆังมา
topic ด้วยอ่ะ
บางทีเราต้องนอนอ่ะ บางทีเราก็ต้องนอน บางทีเราก็ต้องนอน
ให้กับแท็คภรัณยูผู้จากไปครับ
ผมไม่ได้ทันทำผมไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะ
ไม่น่าเชื่อนะนี่คือพลานุภาพของรถถังนะขนาดแค่ชนจอยังน็อกแท็กได้เลยอ่ะ
นี่ผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนี่ผมไม่มีความผิดนะพี่เกลือต้องเป็นพยานให้ผมด้วยนะ
เออ นี่นี่แค่คุณคุณแค่ชนจอนี่คือแท็กน็อกได้เลยนะนี่ยังไม่ทันต้องประชันกันเลยนะ
ตอนผมเลยเขาไม่ได้ครึ่งผมหรอกผมบอกเดียวถ้าผมเอาจริงๆอะ เขาตายตั้งแต่คิดแล้ว
นี่นี่นี่ เดี๋ยวรถถังคุณคุณต่อยที่เมื่อไหร่หรือว่า
สิบหกพฤศจิกาครับพี่ที่ญี่ปุ่นครับ
เจอกับใคร
เจอกับพี่โอครับน้องโอ
น้องโอคือ
ใช่คนไทยด้วยกันครับพี่
คนไทยด้วยกันเอาต่อยกับไทยด้วยกันนะ
ใช่ครับพี่
ระหว่างต่อยกับไทยกับต่อยต่างชาติมันต่างกันไหม
มันก็เรา ระดับนี้แบบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งแค่ว่าเราสร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติอ่ะเราก็อยากเจอกับต่างชาติอย่างเงี้ยพี่
อ่า
เราก็ไม่อยากมาฟาดฟันกันเองแต่ เวลาแล้วมัน ranking ใน ranking เราน้ำหนักเดียวกัน
อ๋อ
แล้วมันก็ฟอร์มสดอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันก็เหมาะเจาะที่ที่จะเป็นคู่ที่ไวรัลอย่างเงี้ยก็ก็ต้องต้องต้องชกครับ
เขาบอกว่านักมวยอ่ะก่อนต่อยห้ามมีอะไรกับผู้หญิงเป็นเดือนเลยจริงป่ะ
ไม่เกี่ยวนะพี่
<laughs> อ้าวแสดงว่าแสดงว่า
มีก่อนก็มี ผมก็มีผมก็มีมันผิวดี
จริงป่ะเนี่ยไม่เคยได้ยินนะเว้ยเขาบอกว่าห้ามมาเว้ยคือแบบว่าถ้ามีแล้วมันจะแบบ
ส่วนน้อยมั้งพี่ ส่วนน้อยมั้งผมไม่รู้ผมแต่ชีวิตจริงผมนะผมไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่
ไม่ผิว อ๋อเหรอ
ผมคิดว่าพอเราอั้นไว้เป็นเดือนอ่ะผมถามว่าพี่อั้นไว้เป็นเดือนเนี่ยอึดอั้นตันใจไหมล่ะ
<laughs> เอาไม่แน่มันอาจจะมีความแบบเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วเว้ยอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันจะระเบิดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องปลดปล่อย
เฮ้ยไม่ได้ดิจดปลดปล่อยแล้วพอคุณไปเจอว่าตัวผิวแล้วสบายเบาตัวอย่างนี้ไม่ได้ไง
มันก็ผิวไงมันมันมันแต่แรงมันก็ไม่ไม่ไม่หมดนะถามว่าตอนที่พี่ทำอ่ะมันมีแรงไหมล่ะ
<laughs> ก็มี